หลายคนที่ใช้งาน MacBook Pro ปี 2015 นะครับ หรือว่าปีอื่นๆนะครับ ที่ยังคงใช้ OS Catalina กันอยู่ในตอนนี้นะครับ OS เวอร์ชันตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
macOS is macOS Big Sur.
กับ BIGSUR ตัวเต็มนั้นก็ได้ทำการปล่อยออกมาให้ได้ใช้งานกันแล้วนะครับ ซึ่งกระแสนั้นก็ค่อนข้างออกไปในทางที่ดีด้วยนะครับ แต่หลายคนนะครับก็ยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะว่า OS ตัวใหม่ BIGSUR ตัวนี้นะครับ ได้ทำการออกมารองรับกับตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่กำลังจะวางจำหน่ายนะครับ และ MacBook Pro ตัวใหม่นี้นะครับก็จะใช้ตัวโปรเซสเซอร์ M1 นะครับ ซึ่งจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งคนก็ยังกลัวว่าจะมีปัญหากับโปรแกรมเก่าๆ ที่ใช้งานได้อยู่กับตัว Catalina อยู่หรือเปล่านะครับ ครั้งนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบกับ OS BIGSUR นะครับว่าจะใช้งานกับตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นเก่าที่อยู่กับ Catalina ได้หรือเปล่านะครับและเมื่อพร้อมนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับกับตัว MacBook Pro ปี 2015 นะครับซึ่ง OS ที่ยังคงใช้งานอยู่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของตัว Catalina อยู่นะครับและโปรแกรมที่ติดตัวกับตัว Catalina อยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวโปรแกรมอย่างเช่น Photoshop นะครับ Lightroom Final Cut นะครับแล้วก็ชุดตัวโปรแกรมของ Microsoft Office ต่างๆนะครับส่วนทางด้านฝั่ง Dev นะครับก็จะมีพวก Xcode นะครับ Anaconda นะครับก็จะประมาณนี้เมื่อพร้อมแล้วเราก็ทำการกดอัปเดตกันได้เลย และเมื่อทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็สามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับและนี่ก็คือจุดเด่นนะครับของตัวระบบปฏิบัติการ Mac OS นะครับที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ความรู้สึกแรกเลยนะครับเมื่อทำการอัปเดตเสร็จแล้ว เครื่องนะครับรู้สึกถึงการทำงานที่ดูเร็วขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็หายห่วงได้นะครับเครื่องก็ไม่ได้มีการทำงานที่ช้าลงส่วนตัวโปรแกรมนะครับที่เคยติดตั้งมาก่อนนะครับตั้งแต่ตัว Catalina นั้นจะยังสามารถรันใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับก็ปรากฏว่าใช้งานได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยส่วนในเรื่องของการทำงานของตัวพัดลมนะครับหรือว่าความร้อนนั้นก็ปกตินะครับก็สบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เคยใช้งานบน Catalina นั้นก็สามารถรันใช้งานบนตัว BIGSUR ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับและครั้งหน้าจะมีการทดสอบอะไรก็อย่าลืมกดติดตามช่อง aconztv กันไว้ด้วยนะครับส่วนครั้งนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ